สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายลุงป้าอาอาวสู่ผู้สู่คนพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ได้เมนูมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับ นี่ ต้มปลาค้อใหญ่อายทวนๆเลย แม่ไข่น้ำพี่น้องเอ้ยปลาค้อนาเด้อมื้อนี้เพิ่นสูบสระไปขอซื้อเพิ่นมาพี่น้องนี่นี่นี่พวกเจ้าเบิ่งไข่โลดอุ้ยพี่ฮะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างละมื้อนี้มีหนึ่งผักจ้ำแจ่วคือเก่าพี่น้องพี่เขาเต็มติ๊บอุ้ยคำแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ยจ้ำแจ่วซะก่อนเนาะพี่น้อง นี่แดงๆเลยอื้อเอาอยากมาโดนละปลาค้อใหญ่แม่ไข่นี่อืมอืมสุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยลวกผักจ้ำแจ่วต้มปลาค้อใหญ่มาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดเลื่อนมาพ้อคลิปนี้ไปยกผ้าขาวมากินไปพร้อมกันเลยอืมอืมอืมไข่มันพี่น้องอืมอืมไข่เหลืองๆอืมอืมมื้อนี้ไปหาว่าสิแกงใส่ผักขี้ขมพี่น้องผักขี้ขมบ่มีทางพี่อืมบ่คือบ้านเฮาก็เลยเป็นเมนูต้มส้มจ้ำแจ่วใส่แจ่วก็ตำมาแต่บ้านเฮาพู้นละตำมามาปรุงเติมแหน่พี่น้องอืมนี่เนื้อขาวๆอืมอืมสุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ยบ่แซ่บไปหาหมอโลดเด้อพวกเจ้าอืมอืมปลาค้อตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยฝานเป็นแว่นๆเนาะหั่นบังแว่นเลยอืมอืมส้มพอดีอืมจ้ำแจ่วเบะซะเลยอืมลวกผักขาดบ่ได้พี่น้องลวกผักนี่กินเป็นประจำอืม